สวัสดีครับ วันนี้นักเรียนนะครับ เราก็จะมาเรียนเรื่องโปรแกรม Python กันนะครับ ก็จะเป็นโปรแกรมที่นะครับต่อจากชั้นม .2 นะครับม .2 ที่เราจะเรียนเรื่อง string นะครับ แต่ม .3 เนี่ยนะครับ เราก็จะเรียนเรื่อง ฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันเนี่ยก็จะเป็น พื้นฐานของคนเขียนคอมพิวเตอร์นะครับ ทุกคนต้องเขียนฟังก์ชันเป็น มันเป็นเงื่อนไขบางอย่างที่ทำให้โปรแกรมมันสลับซับซ้อนมากยิ่งขึ้นได้ นะครับ มันจะใช้ในการคำนวณได้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาประยุกต์ใช้ในเรื่องของการคำนวณนะครับ แล้วก็การรันชื่อหลาย ๆ ชื่อ นะครับ เหมือนแบบเวลาโทรศัพท์เนี่ยเราพิมพ์ตัวอักษรตัวหนึ่งไป มันก็จะขึ้นชื่อ มันจะใช้คำสั่งอะไร ถ้าเราต้องการใช้การคำนวณหาพื้นที่เราใช้คำสั่งอะไร นะครับ เรามาดูเรื่องแรกก่อน เราจะเป็นเรื่องการคำนวณนะครับ หาพื้นที่นะครับ เราจะหาในพื้นที่สี่เหลี่ยมนะครับ พื้นที่กล่องสี่เหลี่ยมนะครับ คำสั่งแรกที่เราต้องพิมพ์นะครับ ก็คือคำสั่ง def นะครับ def เนี่ยย่อมาจาก define นะครับ define นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะพิมพ์คำสั่งไปว่า get underscore box area นะครับ get box area หลังจากนั้นเราตามด้วยเงื่อนไขของเขาของฟังก์ชันเสมอก็คือ การวงเล็บเปิดวงเล็บปิดแล้วก็โคลอนนะครับ สัญลักษณ์นี้จำเป็นนะครับ ถ้าไม่มีคำสั่งจะไม่รันนะครับ หลังจากนั้นเราพิมพ์คำสั่ง ครับ y เท่ากับ 5 นะครับ length นะครับ length length นะครับ เท่ากับ 5 height คุณครูกำหนดค่าให้เท่ากับ 4 แล้วกันเท่ากับ 4 แล้วกันนะครับ height เท่ากับ 4 นะครับ หลังจากนั้น เราพิมพ์คำสั่งนี้ครับ box area นะครับ เท่ากับ y คูณก็คือเครื่องหมายดอกจันนะครับ length คูณ height นะครับ หลังจากนั้นเรากด enter นะครับ สั่ง print นะครับ print box area นะครับ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เรากด enter สองที นะครับ เราลองแสดงผลคำสั่งดู นะครับ get box area ผลเท่ากับ 100 นะครับ อ่ะคราวนี้คุณครูจะสอนตรงนี้ก่อน นะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ3อันนี้ นะครับต้องเรียนสังเกตว่าตรงเนี้ยต้องเหมือนกันนะครับ เพราะอะไร ถ้ามันไม่เหมือนกันนะครับ จะทำให้คำสั่งไม่รันนะครับ ผิดโครงสร้างคำสั่งหรือว่า syntax นะครับ in while นั่นเอง นะครับ หลังจากนั้นนะครับ พอเราก็คำสั่งแล้วผลมันก็แสดงออกมา คราวนี้นะครับ อันนี้เป็นพื้นฐานของการเขียนฟังก์ชัน นะครับ อยากให้นักเรียนลองหัดการเขียนฟังก์ชันดู <coughs> คำสั่งที่2นะครับ ที่คุณครูอยากให้นักเรียนลองนะครับ เป็นฟังก์ชันอีกตัวหนึ่งนะครับ ฟังก์ชันนี้เนี่ย เราจะเจอบ่อยในโทรศัพท์นะครับ เวลาเราพิมพ์ตัวอักษรปุ๊บ มันก็จะมีขึ้นมา แต่เบื้องต้นของการ ทำให้ตัวอักษรขึ้นมาเนี่ยนักเรียนจะได้รู้ว่านี่มันคืออะไรนะครับ อย่างแรกเราจะเริ่มต้นด้วยฟังก์ชันนะครับ หรือ define นะครับตามด้วยชื่อ นะครับ คุณครูตั้งว่าฟังก์ชันนี้ชื่อว่าโสมนัสแล้วกันนะครับ โอเค คุณครูสั่งคำสั่ง print นะครับ วงเล็บเปิด นะครับ ใส่ double quote หรือ string นั่นเอง นะครับ เห็นไหม string ก็ยังตามมาอยู่นะครับ โอ๊ตนะครับ มาเรีย นะครับ คราวนี้เราพิมพ์ชื่อออกมา3ชื่อแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับคุณครูต้องการ นะครับแสดงผลแล้ว คุณครูกด enter 2ที่นะครับ ทุกครั้งที่จะแสดงผลกด enter 2ที่ก่อนนะครับ ดูซิว่าจะแสดงได้ไหมนะครับ ใส่ชื่อฟังก์ชันไปแล้วก็ตามด้วยวงเล็บ มันก็จะขึ้นมาทั้งหมด3ชื่อ เห็นไหมครับ หลังจากนี้แปลว่าเป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวการบ้านนะครับกับโปรแกรมนะครับวิธีดาวน์โหลด นะครับอยู่ใน Facebook นะครับในห้องกลุ่มแล้วนะครับนักเรียนไปสามารถไปดาวน์โหลด Python มาทำได้นะครับ สำหรับคนที่ไม่มีคอมพิวเตอร์นะครับ ก็คุณครูอนุญาตให้นักเรียนเขียนใส่กระดาษ นะครับ แล้วก็ ส่งมาให้คุณครูนะครับ ทางช่อง แสดงความคิดเห็นใต้คลิปนะครับ แล้วก็คุณครูจะลองเอาคำสั่งไปรันดู ถ้าคำสั่งรันผ่านคุณครูจะให้คะแนนนะครับ แต่ถ้าคำสั่งรันไม่ผ่าน หนูจะไม่ได้คะแนนนะครับ แต่สำหรับคนที่มีสามารถลง Python ได้นะครับ นักเรียนลงปุ๊บนักเรียนรันผลได้ประมาณตามนี้ นะครับ นักเรียนก็จะนะครับได้คะแนนไปเลย โดยที่คุณครูไม่ต้องมานั่งทวนคำสั่ง นะครับ คุณครูขอให้นักเรียนนะครับทำการบ้านทุกคนนะครับ เพราะว่าคุณครูเก็บคะแนน นะครับ อยากให้นักเรียนลองทำพื้นฐานของฟังก์ชันดู นะครับ แล้วก็ นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ในวิชา คอมพิวเตอร์นะครับ หรือวิทยาการคำนวณนะครับ วิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ ขอบคุณครับ